สบายดี สบายดีพี่ๆเพื่อนๆชาวยูทูบทั่วโลกเนาะ มื้อนี้แม่อ้ายปั้นโชคสิมาชมวิวทะเล จะพามานั่งเรือข้ามฟาก มาเด้อ กำลังรอเรือเนาะ นี่ก็คือท่าเรือที่จอดรอเรือ อีกประมาณจัก 5 ถึง 10 นาทีก็มาฮอด หรืออาจจะมากกว่าหั้นหมู่เจ้า ผู้คนก็ยืนรอเรือกันเต็มเลย เรือกำลังเทียบท่า เจ้าห้อยกระเช้าดอกไม้ งามๆเนาะพี่น้องเนาะ ตกแต่งถนนคนเดิน ก่อนที่เราจะไปขึ้นรถเมล์ต่อ เราก็มาเติมพลังก่อนเนาะ ยังบ่ได้กินอาหารเช้าเลยแต่ละคนหมู่เจ้า จะพาแม่ไปดูว่านั่งรถเมล์ไปคลินิกยังไงเนาะ แม่ไปบ่เป็นหมู่เจ้า นั่งเรือต่อ แล้วก็ไปต่อด้วยรถเมล์เพื่อที่จะไปคลินิก ปกติจะขับรถไปเอง มื้อนี้ มื้ออื่นมีนัดหมอ แม่ก็เลยว่าอยากนั่งรถเมล์ไป เพราะว่ามันหาที่จอดยากหมู่เจ้าเอ้ย ลำบาก ลำบากไปในเมืองนะ ที่จอดรถนะ แม่ไปบ่เป็น ป๊าป๊าก็เลยมาสอนเนาะ ก่อนเดินทางขึ้นรถเมล์เราก็มาเติมพลังก่อน หิว ยังบ่มีไผกินอาหารเช้าเลยมื้อนี้หมู่เจ้า มาเด้อ กินอาหารเช้าแซ่บๆนำกัน เดินกันต่อ ไสเอื้อยดาวดีเด้ เอื้อยดาวดีตรงนี้ เดินตามหาป้ายรถเมล์พี่น้องเอ้ย ข่อยสิไปหาหมอสถานที่ที่ข่อยบ่เคยไปเนาะ กะบ่ได้มีหยังมากมายดอก แค่แบบคล้ายๆกับว่าข่อยกะบ่ได้ป่วยเป็นหยังดอกหมู่เจ้า บ่ต้องตกใจเด้อ เรื่องของเรื่องหมู่เจ้า ที่สิไปหาหมอ ข่อยกะบ่ได้ป่วยเป็นหยังดอก กะบ่ได้มีเป็นหยังแบบว่าน่าตกใจดอกเนาะหมู่เจ้า คือเรื่องของเรื่องกะข่อยเป็นคนที่เป็นกระเพาะ เป็นโรคกระเพาะบ่อยเนาะ แล้วกะมีกรดไหลย้อนประจำ ก็เลยไปหาพิเศษ แบบว่าไปหาหมอพิเศษที่เขาสามารถเช็คเฮาได้ แบบว่าป้อนกล้องเข้าในปากเฮา แล้วก็ลงไปเบิ่งว่าเป็นหยัง แบบว่าเฮาเป็นโรคท้องผูก ท้องอืดเรื้อรัง แล้วก็กรดไหลย้อนนี่หายๆเป็นๆ หายๆเป็นๆเนาะหมู่เจ้าเนาะ เดี๋ยวเซาเดี๋ยวเป็น เดี๋ยวเซาเดี๋ยวเป็น หมอเพิ่นก็เลยส่งให้ไปหาหมอพิเศษ แล้วก็ไปค่อนข้างไปในเมืองเนาะ ที่มาหาหมอกะมาในเมืองตูลงเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยตูลงน่ะมันเป็นเมืองค่อนข้างใหญ่ แล้วก็รถหลาย หาที่จอดรถยาก ข่อยก็เลยลำบาก ก็เลยบอกผัวว่าคันบ่ว่างกะข่อยบ่ขับรถไปเอง เพราะว่าข่อยหาที่จอดรถบ่ได้ มันสิลำบากในการหาที่จอดรถ ข้อยก็เลยบอกเพิ่นว่า เออ นั่งเรือข้ามฟากเลยพาไปสอนข้อยขึ้นรถเมล์ก็แล้วกัน เพิ่นก็เลยว่า เออ คันซั้นก็เอาตามนั้น เพราะว่าสามีข้อยช่วงนี้เนาะ เปิดบริษัทใหม่ เพิ่งจะเปิดได้ 3 เดือน นางก็หยุดบ่ได้เลย นี่คือเหตุผลที่ว่าช่วงนี้ป๊าป๊าเฮ็ดงานหนักเนาะ จันทร์ถึงเสาร์เลย บางวันก็ 2 ทุ่มก็ยังบ่ได้กลับบ้าน ป๊าป๊าจะตื่นตี 4 ครึ่ง ตี 5 ทุกมื้อเนาะหมู่เจ้า เพื่อที่จะไปเฮ็ดงาน บางวันก็กลับ 5 โมงเย็น หรือ 3 ทุ่มก็มี เฮาก็เลยว่า เอา ลองพยายามเอาตัวเองให้รอดลองเบิ่ง เพราะว่าที่ผ่านมานะ ข้อยนะบ่ค่อยได้ขับรถไปไสเองไกลหมู่เจ้า ขับรถเฉพาะในหมู่บ้านน้อยๆ วนๆ ถ้าเข้ามาในเมืองแบบนี้ก็ลำบาก ข้อยหาที่จอดรถบ่ได้ แล้วก็ข้อยย้านหลงทางนำ เว้าซื่อๆ หมู่เจ้า โอเค นี่ก็นั่งถ่าอยู่กับลูกชายหล้าเนาะหมู่เจ้าเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามื้ออื่นวันจันทร์ข้อยสิหลงทางหรือบ่ มารอลุ้นแล้วจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ฟังเนาะ อยู่นั่นก็คือป๊าป๊ากับลูกสาวเนาะ ย่างไปเบิ่งอีกฟากว่ารถเมล์นะมันเคลื่อนขึ้นฝั่งนั่นหรือขึ้นฝั่งนี้เนาะพี่น้อง สถานที่แห่งนี้ก็เมืองตูลง ถนนก็ค่อนข้างว่างโล่งหมู่เจ้า เพราะว่ามันวันอาทิตย์ ถ้าซั้นก็บ่โล่งแนวนี้ดอก ถนนหนทางก็โล่ง เพราะว่าวันอาทิตย์เนาะ ถ้าซั้นเข้ามาแถวนี้ถนนหนทางนี่ก็โล่งยากหมู่เจ้าเอ้ย เพราะว่ามันเป็นในเมือง หมู่ข้อยน่ะมันเป็นเด็กบ้านนอกเนาะ รถเมล์พี่น้อง อย่างสุภาพและเรียบร้อย <laughs> ครอบครัวข้อย อ้ายปันโชคว่าทั้งหมดที่เฮ็ดมื้อนี้นี่นะ ว่าซั่น เบิดมื้อนี่นะ เพื่อไปเบิ่งคลินิกมาม่านี่นะเธอว่า <laughs> เออ หมู่เจ้าเอ้ย อ้ายปันโชคเริ่มเบื่อแล้ว เพราะว่าอ้ายปันโชคเป็นคนที่แบบอยู่นิ่งบ่ค่อยได้นานเนาะ อ๋อ <laughs> Le 9 mais il est l'autre côté, mon petit cœur. อ้ายปันโชคบอกว่าล้อเลข 9 บอกว่าซั่น มันอยู่ฝั่งตรงข้ามเธอว่า ตรงข้าม ขอบคุณคุณสามี ยังว่าเมียไปบ่เป็นก็มาสอนขึ้นรถเมล์ก่อน สอนขนาดนี้หมู่เจ้าเอ้ย ข้อยก็บ่แน่ใจว่าข้อยสิหลงทางหรือบ่มื้ออื่นนะ อุ้ย d'accord มาฮอดแล้วพี่น้อง สามีพามาจนฮอดหน้า เพิ่นว่านี่คือประตูทางเข้า <laughs> เออ เมียกับความฉลาดก็บ่ค่อยหลายเนาะหมู่เจ้า จะประมาณนี้ ข้อยเข้าใจว่าย้านบ่มีที่จอดรถ หมู่เจ้าเบิ่งดูที่จอดรถเขาบักกว้างๆ หนึ่ง นี่คือปาร์คกิ้งเนาะ แต่หากคือว่ามื้อนี้วันอาทิตย์มันก็เลยบ่มีรถ ถ้าข้อยมามื้ออื่นวันจันทร์ คือสิบ่มีที่จอดรถดอกพี่น้องเอ้ย คุณสามีข่อยก็พาเมียมาจนถึงหน้าประตู ย่านเมียหลง ย่านเมียมาบ่เป็น <laughs> ปิดหมู่เจ้าวันอาทิตย์มันเป็นคลินิกเนาะ เติมพลังรอบเที่ยง รอบเช้า รอบเช้าก็เติมไปแล้ว หลังจาก
Désirez-vous une boisson pour rafraîchir peut-être ou un apéritif?
ไปนั่ง
Débuter.
รถเมล์มา
Oui, chérie. Normal.
Moi, c'est de l'eau, s'il vous plaît.
Et puis en Badoit, San Pellegrino.
Une carafe possible.
Une carafe, bien sûr.
Et un iced tea, s'il vous plaît.
D'accord, merci.
คนหลายหลายพี่น้องเอ้ย
Il y a tout le temps de l'ice tea, hein.
ยังคิดมากอยู่ว่ามื้ออื่นนี้จะไปหาคลินิกพ้ออยู่บ่ ข่อยสิบ่หลงทางบ่หมู่เจ้า
Menu enfant là-dessus.
Mais il est pas.
Non, moi je connais une pizza américaine et pas.
สองคนพี่น้องได้แล้ว
Non,
เอ้ย
pas dedans.
Ah, d'accord. Heureusement qu'il est vide.
แซ่บแซ่บพิซซ่า อ่ะ ปั้นโชคแซ่บบ่ลูก
แซ่บ
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าแซ่บ ถ้าอาการนี้มา อันนี้ของคุณแม่
Elle est
ส่วนอันนี้ของคุณป๊าป๊า คอยถามแต่ว่าเมียสิกินนำบ่ เมียสิกินนำบ่ เดี๋ยวจะบ่เหลือให้กิน ดาวดีลักกินของแม่ และดาวดีขี้ลัก <laughs> ลูกชายหล้าแม่เด้ แซ่บบ่อ้าย อันนี้ที่เห็นนี้คือเรือแข่งเนาะ ที่เรือเขาแข่งด้วย เรือใบ ลูกๆ ข่อยก็จะไปกันแล้ว เขามีการแข่งเรือใบมื้อนี้ หมู่เจ้าเอ้ย แต่ต้องต่อคิวเข้าไปหมู่เจ้า เข้าไปข้างในพู้น คิวยาวยาว อย่างที่เห็นรอบๆ ข้างๆ นี่ก็จะเป็นมีแต่ร้านอาหารเนาะ เนาะ พามาเที่ยวชม ปลากำลัง ปลาซิวน้อยกำลังญาดกันกินนะ
Là, regarde en bas.
ตอนนี้ก็ถึงเวลานั่งเรือกลับบ้านแล้วเด้อหมู่เจ้า Je sais où c'est, mon cœur, t'inquiète pas. รอเรือออกหลังจากกินข้าวเสร็จ ก็จะขึ้นอืดกันประมาณนี้เนาะพี่น้อง <laughs> มีอยู่คนเดียวหมู่เจ้าที่บ่เมื่อยบ่ง่วง ที่เหลือทั้งเมื่อยทั้งง่วง เพราะว่าหลังจากหนังตามันหนังท้องมันตึงเนาะหนังตามันกะหย่อนประมาณนั้น